ดีกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมามากทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เออที่ต้องปรับตัวหากันอะไรเงี้ยนิดปรับแค่นิดเดียวพอแล้วก็เรื่องของ คนด่าน้อยมากอะไรเงี้ยเออเขาก็เอ็นดูเรามากกว่าเดิมแล้วยิ่งแบบช่วยกันทำมาหากินอะไรอย่างงี้ด้วยมีแต่คนบอกว่าน่ารัก จะเจอกันอีกทีตอนไหนคะตอนแต่งครับ พูดเล่น เดี๋ยวตอนขายช่วงทุเรียนนะครับ ยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับรักษากันไว้ดีนะ ดูแลใจกันนะครับแม่แป้งขอบคุณมากครับผม น่ารักทั้งคู่ค่ะขอบคุณครับแยกย้ายกันแล้วเหรอคะยังครับพี่ตอนนี้เดี๋ยวจะเข้ากทมก่อนครับ เดี๋ยวจะเข้ากทมเสร็จปุ๊บแล้วก็ เดี๋ยวพี่เวลี่รอไปส่งฟอร์ดเลยตอนแรกว่าจะหาคาเฟ่เที่ยวที่ ราชรีหน่อยแต่ว่าอุ้ยขอบคุณครับ ตอนแรกว่าจะหาคาเฟ่เที่ยวที่ราชรีแต่ว่า กลัวมันไม่ทันรถครับเพราะพรุ่งนี้ฟอร์ดก็มีสอนคอยดูนะพรุ่งนี้ฟอร์ดกลับไปโรงเรียนตาฟอร์ดอยู่อย่างนี้แน่ สักวัน ฉันจะถึงว่าเธอ อยู่ ไหน แค่หลับตาลง ลืมตาเมื่อไร อะไรนะครับหมออาลีชื่ออะไรหมออ้ำครับหมออ้ำเป็นชื่อหมออ้ำ คุณครูป้ายแดงน่ารักมาก <laughs> ยังไม่ได้เป็นครูเลยครับเป็นแค่ครูฝึกสอนครับอุ้ยขอบคุณมากครับพี่ราม รักที่ดีจะมาถูกเวลาใช่แล้วรอบที่แล้วฟอร์ดมาผิดเวลาแล้วครับ <laughs> รอบที่แล้วฟอร์ดมาผิดเวลาเหรอครับ จองเครื่องไปกลับไหมไม่ครับตอนมาเพราะว่าตอนอุ้ยขอบคุณครับแม่แดงโอ้ยน้องแดง แม่น้องแดงมาแล้ว ขอบคุณครับ พี่แพรรี่อาบน้ำอยู่ครับฉบับปรับปรุงนะเออเมื่อกี้ฝันว่าเลยนะตอนแรกว่าจะกลับเครื่องแต่ว่า อุ้ยจะหลับอ่ะ จะกลับเครื่องแต่ว่ามัน มันรอบกลับอ่ะมันไม่ตรงกันมันมีแต่กลับรอบเช้าอะไรเงี้ยแล้วแบบฝนไม่น่าจะทัน อืม ลาดลีแถวไหนคะ <laughs> เอ่อ แถว แถวไหนเนี่ยสเปนซ์ห้าสิบเก้าอะไรเงี้ยสเปนโฮเทล กรีดฟอลอมากขอบคุณครับ ส่งรถไฟให้อุ้ย <laughs> ส่งเครื่องบินได้ไหมแม่แดงเครื่องบินได้ไหมครับ กลับพรุ่งนี้เช้าเลยครับไม่ได้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าฟอร์ดถ้ากลับเจ็ดโมงครึ่งอ่ะฟอร์ดสแกนนิ้วไม่ทันแน่นอน รอบที่แล้วดื้อไปหน่อยฟอร์ดดื้อเหมือนเดิมเลยครับฟอร์ดจะดื้อเหมือนเดิมแบบนี้แหละครับถ้าฟอร์ดเรียบร้อยเกินแกไม่ชินหรอก <laughs> ถ้าฟอร์ดเป็นเด็กดีอะแกไม่ชินหรอกฟอร์ดพูดเลย อันนี้แบบจากประสบการณ์ที่อยู่ด้วยกันมานะขนาดฟอร์ดเงียบอะไรเงี้ยแกแบบไม่ค่อยอะไรหรอกแกอยากให้ฟอร์ดพูดมากแบบนี้แหละ จริง มีแต่คนบอกว่าฟอร์ดขี้เล่นแกก็บอกว่าฟอร์ดขี้เล่นแต่พอฟอร์ดเงียบแกก็อยากให้ฟอร์ดเล่นขี้เล่นแบบเนี้ย สวยนะตอนใส่ชุดไทยตลกมากคันมาก คือแบบคันหลังมากอะแบบขึ้นอันนี้เต็มเลย ขึ้นเนี่ยเป็นแดงๆเต็มเลยอะ ดื้อก็อยากให้อยู่ในขอบเขตครับอยู่ในอำเภอได้ไหมอะ <laughs> อยู่ในจังหวัดได้ไหมครับ อยู่ไหนคะตอนนี้กำลังลงมาทานข้าวข้างล่างอยู่ครับ เอาครบเป้าหมายแล้วเหรอ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ยน่าน่าทานมาก ทุกคน ดูดิ น่ากินมาก My God โฟกัสที่เสื้อค่ะอุ้ยมีสองตัวในโลกครับ แล้วใส่สบายด้วยอะใส่สบายมาก ทุกคนส่งของขวัญให้ผมหน่อยส่งดอกกุหลาบให้ผมหน่อยครับ ผมจะได้แบบ อุ้ยขอบคุณครับแม่แดง อืม อุ้ยขอบคุณครับพี่พี่อะไรอ่ะพี่เจ ขอบคุณครับพี่เจด้าอุ้ยปลาวาฬตัวนึง อุ้ย ผมก็ว่าอยู่อะไรวะเสียงมันปลาวาฬเลย ขอบคุณครับ อุ้ยน่ารักที่สุดเลยพี่เจด้า มาใครส่งให้อีกแล้วใครจะส่งให้ปลาวาฬอีกไหมครับ เดี๋ยวพอทานข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปหาแก ได้ไหม อร่อยมาก <laughs> เหมือนอามดเลย เหมือนอามดเลยครับ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ TikTok เป็นรูปคู่เลยค่ะ คือ TikTok ฟอร์ดมีสองช่องอ่ะ คือช่องนั้นอ่ะมันไลฟ์ไม่ได้ครับ แต่ว่าฟอร์ดฟอร์ดไลฟ์ได้แค่ช่องนี้ครับ อืม แต่ว่าช่องนั้นอ่ะผมไว้ลงคลิปลงงานให้เขาครับ ลงงานให้ลูกค้าครับ จ้างได้นะครับ จ้างได้นะ จ้างผมได้นะครับ <laughs> ผมขยันทำงานมากพูดตรงๆ พี่แพรรี่ไม่ทานข้าวครับ ตอนตอนแบบเนี้ย แกไม่ชอบทานแบบเนี้ย แกชอบทานอีกทีตอนแบบนู่น บ่ายสามนู่น กินเร็วมากค่ะ จะได้รีบไปหาแฟน ต้องรีบทำเวลาครับ อีกนานไหมกว่าจะประกรณ์จะมาอีก ก็รอช่วงปิดเทอมเลยอะครับ แล้วก็บายเนี่ยเสร็จนู่น ปิดเทอมบายเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับ ถึงจะได้มาอีก อยู่กี่วันครับ ผมมาสามวันเองอะ ผมสั่งน้ำเพิ่มก่อน เอาน้ำเปล่า โทรหาพี่แพรรี่ ถามว่าฮัลโหลที่รักอะไรเงี้ยเหรอ อืมเอากาแฟไหมครับ ก็มีขนมปังอยู่ โอเคครับ ได้ได้ กาแฟดำคืออะไรอะกาแฟดำคืออะไรอะ กาแฟดำคือ black เหรอ black coffee เหรอ อเม ไม่กาแฟ อเมริกาโน่เหรอครับจริงเหรอ อเมริกาโน่เหรอ black coffee เหรอ จริงเหรอ อเมริกาโน่ไม่หวาน ไม่หวานเย็น แก้วหนึ่งแล้วก็ อเมริกาโน่โอเคครับได้เลยแล้วก็ขนมปังหนึ่ง ขนมปังต้องเอาแบบ แบบไหนอะเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตอ่ะอันนี้ดีกว่า เผื่อได้แย่งแกกินไหม ก็น้ำเปล่าแก้ว โอเคเรียบร้อย อืม กลับวันนี้เหรอคะใช่ครับกลับวันนี้ครับ กลับวันนี้ครับผม ส่งของขวัญให้หน่อยครับ
ช็อกโกแลต banana bread เป็นใส่กล่องหรือทานนี่ดีคะ
ไปใส่กล่องครับ
ใส่กล่องได้ค่ะแล้วก็อเมริกาโน่นะคะ
ครับผม ครับผม
กับน้ำเปล่า
ครับ อืม อร่อยมาก อร่อยเลยหิว กลับประมาณสองสามทุ่มครับ สองสามทุ่มก็กลับแล้ว อยู่ไปเดี๋ยวคนโสดจะแบบ อยู่ไปคนโสดเขาจะร้องไห้กัน อืม สนุกมาก เดี๋ยวผมจะกลับไปขายของครับ ให้ทุกคนไม่เงียบเดี๋ยวผมจะเอาหมูมา เอาหมูกลับมาคืนละ อืม เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูข้างบนนะ ว่าแกจะอาบน้ำเสร็จหรือยัง เดี๋ยวรอกาแฟก่อน อร่อยไหมคะ อืมอร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงๆอร่อยดีครับ <laughs> ฟอร์ดกลับวันนี้ครับกลับวันนี้แหละ อืม มาหลายวันยังมาหลายวันแล้วครับ เสื้อแขนยาวมีไหมลูกแม่จะให้น้องก้องภพก้องภพคนไหนครับ คนไหนครับแม่แป้ง อืม ฟอร์ดไม่ช่างสร้างช่องไลฟ์เพิ่มเหรอ เดี๋ยวผมจัดการนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการไว้เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวไอ้ช่องนั้นอ่ะ ช่องใหญ่อ่ะ เขาเรียกว่าช่องอะไรนะ หุยขอบคุณครับ พี่เจด้า ถ้าช่องใหญ่อ่ะผมจะเอาไว้ลงคลิปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะสร้างช่องไว้ไลฟ์เพิ่ม เพราะว่าเผื่อ เผื่อช่องนี้มันไลฟ์ไม่ได้เนาะ ผมจะได้แบบเอาเอาช่องอื่นกันไว้ ไลฟ์เผื่อไว้นู่นทำนู่นทำนี่ขายของด้วย ผมจะต้อง ผมจะต้องเปิดช่องไว้เผื่อเผื่อ เดี๋ยวผมเอามาบอกนะครับ อืม อร่อยมาก อร่อย พอดีอะขึ้นรถหลับ
ได้ค่ะ
เอออันนี้ผมขอเป็นกลับบ้านนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
อุ้ย น้ำหก สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับคุณธวัชชัยศรีชุบาท เจ๊อาบน้ำอยู่ครับ <laughs> เรียบร้อย อย่าหลับตลอดค่ะ ไอพล อย่าดิ อย่าเรียกพี่สิคะ ให้เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกพี่แพรรี่จะน่ารัก ได้ครับพี่แพรรี่ เรียกพี่แพรรี่ เดี๋ยวเช็คบิลเลยนะครับ ครับผม ดาริงเหรอดาริง <laughs> ส่งของขวัญให้หน่อยครับส่งของขวัญให้หน่อยครับทุกคนขอดอกกุหลาบคนละร้อยดอกได้ไหม ขอดอกกุหลาบคนละร้อยดอกได้ไหมครับ โอ้ยขอบคุณครับพี่ น่ารักมากเลย ขอหนึ่งร้อยดอกครับขอคนละร้อยขอคนละร้อยครับ
ลูกค้าสแกนจ่ายได้เลยค่ะ จะขออนุญาตถ่ายสลิปด้วยนะคะ
ได้ครับ
ขออนุญาต ขอบคุณค่ะ
มีใครทายถูกมั่งว่าฟอร์ดกินหมดเท่าไหร่ใครตอบถูกนะ เก่ง แปดสิบไม่จริงครับเกินเอาบอกเกินสามห้าศูนย์ไม่ถูกครับ ร้อยยี่ไม่ถูกครับ เอ่อ สี่ห้าศูนย์ไม่ถูกครับเกิน ห้าร้อยไม่ถึงครับ ห้าร้อยไม่ถึงครับมีถูกไหมมีไหม สามห้าศูนย์ไม่ครับสี่เจ็ดศูนย์ไม่ครับ สี่ห้าห้าเดี๋ยวนะมีคนใกล้ถูกละ ใครทายถูกเก่งเลย สี่หกห้าไม่ถูกครับไม่ถึงไม่ถึงสี่หกห้าอ่ะ สี่หกศูนย์ไม่ถึงครับสี่สามห้าต่ำลงมากว่านี้ครับน้อยกว่านี้อีกสี่หนึ่งสองไม่ถึงครับไม่ถึงสี่หนึ่งสอง สี่สองเก้าไม่ถึงครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สี่ศูนย์หนึ่งอุ้ยเกือบเกือบ สี่หนึ่งศูนย์ไม่ถูกครับ มีใครจะถูกไหมเนาะ สี่ร้อยผิดครับ สี่ศูนย์สองโอ๊ยเฉียดครับเฉียดเฉียดเฉียด ใกล้ละ สี่ศูนย์สี่ถูกครับนี่ แม่น้องเกลเองแม่น้องเกลถูกแล้วครับ มือนี้ฟอร์ดทานไปหมดสี่ศูนย์สี่ครับผม แม่น้องเกลเก่งมากป้าเดี๋ยวฟอร์ดจะขึ้นไปละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอากาแฟไปให้พี่เขา เดี๋ยวพาไปหาพี่แพรรี่กัน พี่ก็ถูกนะ สามเอ็ดพอดีอะครึ่งชั่วโมง เสร็จบอ ทุกคนครับ มันจะอาจจะค้างแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะผมขึ้นลิฟต์